ฮัลโหล สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เรามา เรียนเคมีแบบคลิปสั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความเนาะ เราเรียนเรียกชื่อสารประกอบไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาขึ้น ของสารประกอบอินทรีย์ที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบบ้าง รู้จักแอลเคน แอลคีน แอลไคน์ อะโรมาติกไปละ ทีนี้เนี่ยก็มีออกซิเจนบ้างนะคะ มีอะไรบ้างเนาะที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบ ก็จะมีแอลกอฮอล์ อีเทอร์ แอลดีไฮด์ คีโตน คาร์บอกซิลิกแอซิด แล้วก็เอสเตอร์นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเริ่มต้นเรียงลำดับไปเลยนะคะ ก็คือเริ่มต้นไปที่แอลกอฮอล์นั่นเองนะ ก็ว่างๆก็จดตามไปเลยนะคะ แอลกอฮอล์ค่ะ สูตรทั่วไปของเขาก็คือ อาร์ โอ เอช ซึ่ง โอ เอช ก็คือหมู่ฟังก์ชันที่ชื่อว่าไฮดรอกซิลนั่นเองนะคะ เวลาเราเรียกชื่อเนี่ยก็เริ่มต้นหา suffix ได้เลยนะ ก็ลงท้ายด้วย โอ แอล นะคะ ออกเสียงว่า ol จากนั้นค่ะเราก็รู้แล้วว่าเขาเป็นแอลกอฮอล์ลงท้ายด้วย ol แน่ๆ เราก็จะไปหา main chain กันต่อเลย main chain ก็คือคาร์บอนโซ่ยาวที่สุด แต่มีข้อแม้ว่าเป็นคาร์บอนที่ต้องมีหมู่ฟังก์ชันมาต่อด้วยนั่นเองนะ พอได้แล้วนะคะ เราก็จะกำหนดตำแหน่งนะคะด้วยตัวเลข โดยที่ให้ C ตัวที่หนึ่งเนี่ยเป็น C ตัวที่ อยู่ใกล้กับหมู่ฟังก์ชันมากที่สุดก็คือ โอ เอช นั่นเองนะคะ โดยที่ main chain เนี่ยเราจะระบุชื่อเขาเหมือน แอลเคน เลย ออกเสียงเหมือนกันนะคะ แต่เวลาเขียนเนี่ยเราจะตัดตัว e ทิ้งไป เช่นถ้ามี C หนึ่งตัวนะ เราจะเรียกเขาว่ามีเทนนะคะ แต่เวลาเขียนลงในแอลกอฮอล์เนี่ย main chain ตัวนี้เนี่ยเราจะตัด e ทิ้งไป จากนั้นก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือหา prefix ให้เจอนะคะ prefix ก็คือตัวที่มีหมู่ แอลคิล มาเกาะ มีหมู่แทนที่มาเกาะนั่นเอง พอหาได้ครบทุกตำแหน่งแล้วนะคะ เราก็จะ เรียกชื่อแอลกอฮอล์โดยเรียงลำดับเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือ prefix ตามด้วย main chain แล้วก็ปิดท้ายด้วย suffix แต่ว่าห้ามลืมว่า เอ่อ เราจะต้องระบุตำแหน่งของหมู่ฟังก์ชันด้วยว่า โอ เอช เนี่ยไปเกาะอยู่ที่ คาร์บอนตำแหน่งที่เท่าไหร่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามา ดูตัวอย่าง ว่าเราสามารถเรียกชื่อสารประกอบได้ยังไงบ้างนะ เดี๋ยวจะช้าลงแล้วนะคะ พอเป็นตัวอย่างตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวแรกนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ โอ เอช ต่ออยู่กับ ซี เอช สอง ซี เอช สอง ซี เอช สาม นะคะ อันดับแรกเราต้องหา suffix ก่อน เจอแล้ว โอ เอช ก็ระบุเป็น ol ไว้ก่อนเลย จากนั้นหา main chain เนาะ ระบุตำแหน่งนะคะ นับหนึ่งตรงที่ใกล้กับ โอ เอช มากที่สุด นับแล้วได้ สาม คาร์บอนนะคะ ก็คือโพรเพน ตัด E ทิ้งรอไว้เลย หา prefix ค่ะ พบว่าไม่มีหมู่แทนที่ที่มาเกาะเลยเนาะ ไม่มีหมู่ แอลคิล เลยนะคะ ดังนั้นตัวอย่างนี้เราก็จะพร้อมเรียกชื่อแล้ว ไม่มี prefix เราก็ไปที่ main chain เลยก็คือโพรเพน คั่นระหว่างตัวเลขกับตัวอักษรด้วยขีดนะคะ แล้วก็ใส่เลขหนึ่ง แล้วก็ขีด แล้วก็ ol เลขหนึ่งเป็นตัวที่ระบุตำแหน่งว่า โอ เอช ต่ออยู่กับคาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่งนั่นเอง ก็จะเป็นโพรเพนหนึ่ง ol เดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ เอาแบบที่มีหมู่แทนที่ด้วยดีกว่า อ๋อ ที่ไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายก่อน โอเค แล้วเราใส่หมู่แทนที่เข้าไปนะคะ อ่ะแล้ว โอ เอช ฉันหายไปไหน อ่ะ เดี๋ยวเราลบหนึ่งที่นะคะ แล้วก็ใส่ โอ เอช เข้าไป เดี๋ยวมันไม่ใช่แอลกอฮอล์เนาะโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเรียกชื่อค่ะ อันดับแรกเลยเราก็รู้แล้วว่าเจอ โอ เอช เนาะ suffix ของเราค่ะ ต้องลงท้ายด้วยคำว่า ol นั่นเองบริเวณนี้นะคะ จากนั้นหา main chain เลยค่ะ หา C สายยาวที่สุดที่จะต้องมีหมู่ฟังก์ชันเกาะอยู่กับคาร์บอนตัวนั้นด้วยนะ นับหนึ่งจากขวาไปซ้ายนะคะ เพราะว่าจะเจอ โอ เอช เกาะอยู่ที่ตำแหน่งที่สองแล้วเราก็จะได้ C สายยาวที่สุดมีอยู่สี่คาร์บอน ก็คือบิวเทนนั่นเอง ตัด E ออกรอไว้เลยนะคะ มี prefix หนึ่งตัวนะคะ ไฮไลท์ด้วยสีเหลืองก็คือเมทิล เรียกชื่อได้ว่าตำแหน่งที่สองนะคะ มีเมทิลอยู่นะ แล้วก็ main chain ก็คือบิวเทนนะ ก็เขียนไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยตำแหน่งที่สองมี ol นะ สองเมทิลบิวเทนสอง ol นั่นเอง ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแบบที่เป็นโซ่ปิดกันบ้างนะคะ โซ่ปิดนะทวนนะคะ ก็คือเราจะเอาคำว่าไซโคลวางไว้ข้างหน้า main chain นั่นเอง อันนี้เนี่ยเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดนะคะ เป็นตัวไซโคลแอลเคนแน่ๆนะคะ แต่ว่าเราก็จะเพิ่ม โอ เอช เข้าไป นั่นก็จะกลายเป็นแอลกอฮอล์โดยปริยายนะ อันดับแรกนะคะ เราก็หา suffix ให้เจอ เจอแล้ว โอ เอช ตรงนั้นนั่นเอง นะ ก็จะลงท้ายด้วยคำว่า ol นะคะ ต่อไป main chain ค่ะ เราจะนับหนึ่งตรงที่ โอ เอช ไปเกาะเลยนะ แล้วก็วนให้เจอกับ หมู่ แอลคิล ที่มาเกาะให้ได้จำนวนสั้นที่สุดนะคะ ก็จะได้เป็นการทวนเข็มนาฬิกาเนาะ ได้ห้าเหลี่ยมนะคะ ก็จะเป็นไซโคลเพนเทน ตัด e ทิ้งไว้ ทีนี้เรามาดู prefix prefix ก็มีอยู่สองกิ่งน้อยๆตรงนี้นะคะ เป็น หนึ่ง ซี ทั้งคู่ ก็คือเมทิลนั่นเอง สองตัวเป็นไดนะคะ ไม่ลืมนะ โอเค เรียกชื่อได้เลยค่ะ ตำแหน่งที่หนึ่งและสามนะคะ มีไดเมทิล แล้วก็ main chain ก็คือไซโคลเพนเทน ขีดหนึ่งใช่ไหม อ่ะ แล้วก็ ol แบบนี้นะคะ แต่ว่าในหลักสูตรเก่านะ เราก็จะเจอแบบว่าการควบ คำว่า ol เข้าไปเลยนะคะ อาจจะเจอเป็นคำว่าแบบ pentanol ethanol methanol นะ แต่ว่าในหลักสูตรใหม่นะคะ เขาจะระบุตัวเลขตำแหน่งเนี่ยแทรกเข้าไปเลย ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่เป็นเส้นพันธะบ้างนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างทั้งแบบที่เป็นพันธะเดี่ยวพันธะคู่นะคะ แล้วก็ตัวที่มี โอ เอช หลายๆตัว เด็กๆว่าตามไปเลยนะคะ ครูจะยกตัวอย่างแค่ตรงที่เป็นพันธะคู่เนาะ เพราะว่าพันธะสามก็ ใช้วิธีเดียวกันนะคะ เปลี่ยนคำว่า ene เป็นคำว่า i ตัวอย่างทั้งสามตัวอย่างนี้นะคะ เรามา ดูกันที่ตัวอย่างแรกก่อน ตัวอย่างแรกนะคะ เราเจอ โอ เอช แล้วเราก็ระบุ suffix ไว้ว่าเป็นคำว่า ol นับ C จาก ขวาไปซ้ายนะคะ เพราะว่าจะเจอ โอ เอช ใน C ตำแหน่งที่สอง นับได้แล้วมีทั้งหมด ห้า คาร์บอนด้วยกัน ก็คือ เพนเทน นะ เพราะทั้งหมดเป็นพันธะเดี่ยวนะคะ ตัด e ทิ้งไป เรียกชื่อเนาะ ไม่มี prefix นะคะ ไม่มีหมู่ที่มาเกาะก็ main chain ได้เลย เพนเทน ขีดสอง แล้วก็ขีด ol เนาะ ก็จะเป็น เพนเทน สอง ol ซึ่งถ้าเป็นการเรียกชื่อแบบเดิมนะคะ รุ่นพี่ๆเราเรียนก็จะเป็น สอง เพนทานอล แบบนี้ ตัวที่สองบ้างนะคะ เรามีหมู่ฟังก์ชันอยู่สองหมู่ด้วยกันก็คือ ol กับ ene เด็กๆพอมันปนกันแล้วเนี่ย คำว่า ene เราจะลดเหลือแค่ e กับ n นะคะ นับหนึ่งยังไงนะ นับให้เจอแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ให้ความสำคัญกับออกซิเจนก่อนเลย ก็นับจากขวาไปซ้าย เนาะก็จะได้เจอ โอ เอช อยู่ที่ตำแหน่งที่สามและเจอ แอลคีนอยู่ที่ตำแหน่งที่ห้านะคะ นับคาร์บอนสายยาวได้ทั้งหมดเจ็ดคาร์บอน ไม่มี prefix เนาะไม่มีหมู่ แอลคิล ที่มาเกาะนะคะดังนั้นเวลาเรียกเนี่ยเราก็จะไม่เรียกเขาเป็นแบบ แอลเคน แล้วตัด e ทิ้งอีกแล้วก็เรียกแบบ แอลคีน ไปเลยนะคะ ซี เจ็ด ตัวค่ะเราก็จะเรียก ซี เจ็ด ตัวนั้นว่า อะไรเอ่ย เรียกว่า hept เนาะอ่า ไม่ใช่ heptane แล้วนะคะ hept เฉยๆโอเค เราก็เรียกชื่อได้เลยนะ prefix ไม่มีเรียกไปที่ main chain เลยก็เริ่มที่คำว่า hept เลยค่ะ แล้วก็ขีดนะระบุตำแหน่งพันธะคู่ค่ะ hept ห้า ene ขีดสามแล้วก็ ol เนาะดังนั้นเนี่ยดูจากชื่อแล้วสามารถระบุได้ว่าตำแหน่งที่สามเนี่ยมี ol และตำแหน่งที่ห้าเนี่ยมี ene นะคะมีพันธะคู่อยู่ตำแหน่งที่ห้า ต่อไปเรา ดูตัวอย่างนี้นะเราเจอสอง ol แล้วก็ทดเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะหา main chain หรือว่าคาร์บอนโซ่หลัก สังเกตนะลูกว่าถ้าเรานับหนึ่งจากซ้ายไปขวาหรือนับหนึ่งจากขวาไปซ้ายก็ช่างนะคะตำแหน่งมันจะเท่ากันเนาะ ดังนั้น prefix ไม่มีนะคะโซ่หลักมีสี่ตัวก็บิวเทนนะเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดนะขีด สองคอมมาสามแล้วก็ไดออลนะเราจะรวบแล้วก็บอกตำแหน่งนะคะเป็นตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่สาม มีออลสองตัวก็ ไดออล ก็จะเป็นบิวเทนสอง สามไดออลนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างกันต่อนะถ้าเรียกชื่อมาให้แล้วแล้วให้เขียนเป็นโครงสร้างแบบเส้นพันธะบ้างนะคะ สักสามโครงสร้างนะคะสักสามชื่อ ตัวแรกเป็นบิวเทนหนึ่งออล ตัวที่สองนะคะเป็นเพนเทนสองออล เด็กๆก็วาดรอก่อนก็ได้นะคะ ระหว่างรอครูเขียนโจทย์ แล้วก็อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะเป็น สองเมทิล โพรเพนสองออล เหมือนเดิมนะคะ เวลาดูเนี่ยเราก็จะดูจากหลังไปหน้านะ เจอ ol เป็นแอลกอฮอล์นะ เลขหนึ่งเนี่ยก็คือตำแหน่งของ ol นะคะ แล้วก็บิวเทนเนี่ยเป็นของ main chain นะ ไม่มี prefix ข้อนี้ บิวเนี่ยเป็นจำนวนคาร์บอนเท่าไหร่เอ่ย โอเคค่ะ เป็นจำนวนสี่นะคะ โอเค แล้วก็มี โอ เอช แล้วก็มีตำแหน่งที่หนึ่งอยู่ตรงนั้นนะ บิวเทนค่ะ เราก็วาดคาร์บอนมาเลย สอง สาม สี่ เขียน C ตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ หนูจะนับจากทางซ้าย หรือว่านับจากทางขวาก็ได้ ครูนับจากทางขวานะ ก็ขีด โอ เอช เข้าไปเลย อย่าเผลอนะคะ อย่าเผลอเติม โอ เอช เข้าไปนะ คาร์บอนเราจะหายไปเลยนะ ต้องขีดลงมาก่อนนะคะ แล้วก็ โอ เอช ข้อที่สองบ้างมีเพนก็คือ สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า และตำแหน่งที่สองค่ะ มี โอ เอช อยู่ นี่ จะนับจากซ้ายไปขวาหรือว่าขวาไปซ้ายก็ได้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปตัวที่สามเนี่ย โปร โปรเนาะ ก็มี C สามตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอ เอช อยู่ตำแหน่งที่สองค่ะ แล้วก็มีสองเมทิลนะ มีเมทิลอยู่ตำแหน่งที่สองด้วย เอาวาดให้สวยงาม ได้แล้วนะคะ ลงมาแบบนี้ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้นะคะว่าการอยู่ของ โอ เอช ในแต่ละตำแหน่งเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกด้วย เด็กๆดูข้อแรกนะ เด็กๆเห็นจุดของครูไหมที่เป็นสีเขียวนะคะ คาร์บอนตรงนั้นเนี่ยที่ต่ออยู่กับ โอ เอช นะคะ มีคาร์บอนที่อยู่ข้างๆหนึ่งคาร์บอน การที่คาร์บอนที่ต่อกับ โอ เอช แล้วมีคาร์บอนข้างๆหนึ่งตัวแบบนี้นะคะ เราจะเรียกเขาว่าเป็น primary alcohol ทีนี้เรามาสนใจข้อที่สองบ้างนะคะ เพนเทนสองออลตัวนี้เด็กๆ fix คาร์บอนที่มี โอ เอช มาเกาะค่ะ แล้วดูรอบข้างว่ามีคาร์บอนเกาะอยู่กับเขาอีกสองตัวแบบนี้นะคะ ถ้ามีคาร์บอนสองตัวเกาะกับคาร์บอนอยู่ที่ต่อกับ โอ เอช แบบนี้นะคะ เราจะเรียกเขาว่า secondary alcohol แล้วมาดูตัวสุดท้ายบ้างนะคะ สองเมทิลโพรเพนสองออลตัวนี้ ถ้าเรา fix คาร์บอนตำแหน่งที่เกาะอยู่กับ โอ เอช เอาไว้ แล้วก็ดูว่า รอบๆข้างมีคาร์บอนที่เกาะอยู่กับเขาอีกกี่ตัวนะลูก ดูนะคะ fix ไว้แล้วนะคะ รอบข้างมีคาร์บอนที่เกาะอยู่ด้วยได้แก่หนึ่งตัว เนาะ มีสองตัว และมีสามตัวแบบนี้ค่ะ ถ้ามีสามคาร์บอนเกาะอยู่ด้วยกันนะ เราจะเรียกเขาว่า tertiary นะคะ tertiary แอลกอฮอล์ โอเค และนี่ก็จะเป็นการเรียกชื่อสารประกอบที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบตัวแรกนะคะ ก็คือ แอลกอฮอล์นั่นเอง ไม่ลืมนะว่าลงท้ายด้วยออลนะคะ บ๊ายบาย
อันนี้ก็ลากไป